นี่นะคะก็ ต่อไปนะคะเราก็เอาที่นอนของแมงทับพลูมาไว้ที่หน้าบ้านแอดนะคะนี่นะคะมาไว้ที่หน้าบ้านเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ นี่นะคะเพราะว่า ดูนะคะ บ้านแอดนี่เวลาลมนะคะลมพัดมานะคะ ก็จะพัดเอาใบไม้ใบหญ้านะคะเข้ามาในบ้านนะคะเนาะ นี่นะคะ
นี่แหละพี่แดงจะช่วยยก แล้วมันจะมาแล้ว ให้จะช่วยยก มาแล้วมาแล้ว
มาช่วยเอาโทรศัพท์เดี๋ยวแตก ไว้ไหน
นี่ไว้นี่
ไว้บ้านคุณพอลลี่
นี่ไว้
อ๋อ
เอาไว้ตรงบ้านคุณเฟื่อง
นี่ เอามาไว้นี่ก่อน
ย้ายแล้วนะ
รอจนกว่า
ย้าย
ไว้ตรงโน้นค่ะคุณตั้มเพราะว่าถ้าไว้ตรงนี้กลัวฝนมาเดี๋ยวมันจะเปียก
ของที่มันไอ้นี่เนาะ
ต้องตะแคงอีกอ่ะอันหนึ่งอ่ะอันนี้มันสูงไปหรือเปล่า สูงไปไหมหรือไม่สูงพอดีเนาะ
โอ้ยหนัก
ไว้ตรงโน้น
โอ้ยหนัก
ก็
ลบลบลบ
หนักมากค่ะ
ไว้ตรงนี้ค่ะอันนี้ไว้นี่
ลบลบหนักมาก
หนักมาก
ค่ะนั่นแหละ
โอ้
โอเค
โอ้ยทับผูเอ้ยตัวน้อยเดียวเตียงตั้งใหญ่
อันนี้ต้องถอดนะใช่ไหม
เตียงเขา
ต้องถอดนะอันนี้น่ะ
FC ซื้อให้
เหรอ
ใช่ต้องถอดน็อตออก
เดี๋ ยวโดนรถ คุณตั้มก็ถลอกไป
คุณรุ่นนี้ยังกลัวถลอกอยู่บ่
ว้ายนี่นิดหน่อยๆก็ไม่ได้นะ
โอ้ไม่ต้องถลอกแล้วมั้งรุ่นนี้
อันนี้ต้องถอดออกก่อน
ได้
เนาะ
พิงนี่ได้
ไม่มันจะเกะกะนะเดี๋ยวมันจะล้มนะพี่
คุณนั่ง
เราต้องมัดเอาไว้หรือเปล่า
อืม
นี่
ลองดูดิลองดูดิ
พิงได้พิงได้แล้วก็เชือกมัดไว้
เอาพิงได้ไหมเอาโอเคต้องหาเชือกมามัด
คุณธนัชชาเปิดช่องเดียวหรือสองช่องคะคุณ
หาเชือกมัดเนาะ
เดี๋ยว
เจมส์
ยังไงก็ยังไง
อ๋อวันนี้เปิดช่องเดียว
นี่มัดบนนี่จบเลย
อันนั้นตัวที่เขาไว้ล็อกบ้านเขาเลยนะต้องหาเชือกกันไหม
ช่องเดียวก็ช่องเล็กๆนะคะเพิ่งมี ยอดซับได้แค่
หาเชือกมามัด
หาเชือกใหม่ไหม
1,000 กว่าเองนะคะ
หาเชือกมามัดใหม่
ไม่ให้มันคว่ำมานี่จบเลยอย่าเอาเชือกฟางนะ
เราจะช่วยนะครับช่วยกัน
มาจากช่องแมงทับ
อย่าเอาเชือกฟางนะ
นะเพราะว่ามันเตียงมันเข้าบ้านไม่
พลูค่ะขอบคุณมากเลยนะค
เพราะเชือกฟางมัน
ได้นะครับ
ะ
เปื่อย
คุณแฮปปี้ส่ง
กระต๊อบไม่ได้นะครับ มันเล็กนะครับ
หัวใจสีแดงมาขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยว
ต้องหาเชือกวิเศษ
มี
นี่จะเป็นเตียงแมงทับ
เชือกไหมเชือกฟางมีไหม
มี FC เข้ามาใหม่หลายคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
พลูนะฮะ ก็ เอามาไว้บ้านพี่เฟื่องไว้ก่อนนะครับ
ที่คอยลุ้นนะคะ
เชือกฟางเชือกอะไรก็ได้
มาไว้บ้านแมงทับพลูก่อนนะครับ
ธนัชชา FC แมงทับพลูช่วย
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
อันนั้นไปไว้หน้า
กดไลค์
ขอโทษ
ประตู
กดแชร์ให้คุณ
ขอโทษนะขอโทษ
ของเขา
มัดเท่านี้ก็จบแล้ว ไม่ให้มันคว่ำมาเนี่ย
ใช่ต้องไม่มัดนะลมแรง
เดี๋ยวประมาณอีกเดือนสองเดือนแมงก็จะเอา
ได้บ้านเหรอ
ได้บ้านใหม่
โอ้เหรอทำตรงไหน
เพราะว่าเขาจะมีรายได้จาก YouTube แล้ว
โอ
อ๋อถูกต้องถูกต้อง
้นี่นะคะ
เดือนหน้านี่อาจจะได้หลักแสน
โอ้
แมนแมนแล้ว
ๆ
เจ๊จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงพี่แดงร้องไห้
โอ้รีบยกมือไม่ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้
ก็
โอ้
เนี่ยถ้าฟูก็จะได้บ้านอยู่ด้านหน้า
พอมีรายได้แล้วค่อยขยับขยายเอาทีละนิด
ขยับมาด้านหน้า
อืมใช่
เตียงนี้อาจจะได้กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง
ใช
ใช
หลั่งจากได้
่
ใช่ใช่
บ้านใหม่
เนี่ยถ้ามีบ้านใหม่นะผมขอมาอยู่ใต้ถุนคนนะ
อืม
โอ้โห
<laughs>
เขาอยู่ใต้ถุนเลย
มัดดีๆนะพี่
ขอมาอยู่ใต้ถุนบ้านครับครู
มัดดีๆนะอย่าให้หลุดนะหลุดแล้วล้มมาทับหัวนะ
ฟาดหัวคนนี้เราก็หามได้คอนเทนต์อีกหาม
ไม่ ได้คอนเทนต์
<laughs> อ้าวนี่จะเอา
หาม
เนี่ยเหมือนพี่มานานะผมได้คอนเทนต์นะ
คอนเทนต์อีกเหรอ <laughs> จะเอาคอนเทนต์อีกเหรอ
หามพี่เฟื่องโดนฟาดด้วยเตียง
<laughs> เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
พาด
เนี่ย
ทีนี้นะ
หัวข้อเลย
ตั้งหัวข้อเป็นเรื่องแล้วทัพภูทำคุณเฟื่อง
<laughs> โอ้นี่ละค่ะ
อ่ะวันนี้ก็จบเรื่องจบราวแล้วเนาะ
อ่ะไปดูพี่มนาหรือยัง
นี่นะครับผมนะยินดี
ครับ
อ่ะไปดูพี่มนาต่อนะฟื้นหรือยัง
อ่ะไปดูพี่มนาต่อนะ FC
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กกอกเด้อ
นะครับเราก็ย้ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะ FC แล้วก็
ผมก็ได้จะมานอนแล้วนะครับพอดีนี่เผื่อไม่เป็นไรแมงกะพรุนมีอะไรก็บอกนะ
เตียงเติงอะไรก็มาไว้ตรงนี้แล้วนะฮะหลังจากเตียงมันอยู่เข้าไม่ได้เนาะ
ขาดอะไรขาดเหลืออะไรจาก
เดี๋ยวไอ้นี่ของใครอ่ะ
ก็มานะ
อันนี้ของใครคะของคุณ
นี่ของใครเนี่ย
ก็ฝากคลิปนี้
เฟื่องของ
คุณเฟื่อง
ไว้เท่านี้นะครับ
คุณเฟื่อง
จ้า
ของคุณไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
จ้า
นี่นะครับ การไม่เคยไม่ยอมบอกไม่เคยอะไรนะพี่น้องนะครับ
เอาคืน
ผมก็ดูตั้งนาน มานอนเย็นนี้ก็มานอนแล้วนะครับผมเริ่มนะครับ
คุณมาริโอปากน้ำโพส่งหัวใจบวกสีแดงมาขอบคุณมากนะคะ
ไปดูพี่มนาสักหน่อยไหม พี่มนาดีขึ้นหรือยัง
สบายใจได้นะสบายใจได้แล้ว
สวัสดีครับผมแมงทับปูชาแนลนะครับไปเยี่ยมพี่มนากันนะช่วงบ่ายๆนะฮะเนาะ
ชื่นใจชื่นใจ ได้กินน้ำแล้วทีนี้
ไปเยี่ยมพี่มนาเลยไป
ครับผมนะฮะ
เราไปกันเราไปกัน
ไปดูว่าพี่มนาเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วงบ่ายๆนี้นะฮะ
หรือว่าหลับอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ
เอา
เข้าไปนอนข้างในแล้วไม่เป็นไร
หนาวมั้งสงสัยหนาว
สายหนาว ฮะ เขาไม่เป็นประตูมา
ดูสิเท
เดี๋ยว
FC อีกแล้ว
ฮะ อะไรนะ
อยู่ดีๆเท FC อีกแล้ว
เอาเทตีอีกแล้ว
โอ้ย นี่นะคะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ ไปดูพี่มนานะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เจจิราชาแนลค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่มาบ่ายดีขึ้นยังพี่ เบาขึ้นอยู่นะฮะเนาะ
พี่มนาเป็นไงบ้าง
พี่กินข้าวเที่ยงยังครับเนี่ย
KFC อีกแล้วพี่เจนเอ้ย
หืม
KFC อีกแล้ว
KFC อีกแล้วใช่ไหม
พี่มนาเป็นไงบ้าง
ก็เบาขึ้นอยู่
เบาขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่มนากินข้าวเที่ยงยัง
กินแล้ว
กินแล้วนะฮะเนาะ
คุณธนัชชา
นี่นะคะก็มาดูพี่มนานะคะว่าอาการดีขึ้นหรือยัง
คุณแดงแฟนคุณเจน
อ่าฮะ
เป็นคนมีน้ำใจขอบคุณแทน
นี่นะคะ
แมงทับพลูนะคะที่ช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะมีอะไรก็ช่วยกันนะคะ เขาเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะเขาเป็นคน
นี่นะคะก็
จิตอาสาสูงนะคะ
นี่นะคะก็ มาดูพี่มนานะคะพี่มนาก็
โอเคตอนนี้ก็นี่แหละตอนนี้ก็
ลุกขึ้นได้แล้วนะคะ
เขาดีขึ้นแล้วใช่ไหมพี่มนา
ค่อยๆดีขึ้นละ
ลุกขึ้นได้แล้วนะคะคุณมานะ
นี่
ตอนนี้ก็เริ่ม น่าจะ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นนะฮะ
อย่าฝืนนะพี่
อ๋อ
อย่าฝืนนะฮะ
อย่าฝืนนะ อย่าฝืนนะพี่ม
นั่งก่อนก็ได้
แต่ว่า
นา
พี่นั่งก่อนนะฮะเนาะ
ตัวตรงยังไม่ได้ ตัวตรงยังไม่ได้มันเหมือนกับว่ากระดูก
อ๋อ
มันอันนี้
อ๋อนั่งยืนตัวตรงยังไม่ได้แต่ว่าขยับได้บ้างดีกว่าเมื่อเช้านะคะ
อ่ะ จะกินข้าวเย็นเวลาไหนเดี๋ยวสั่งมาให้
เริ่มหิวหรือยังคะข้าวเย็นแต่ว่าเพิ่งบ่าย
หิวยังครับ
ยังอันนี้ใบสองใช่ไหมเออ
2 โมงกว่าๆนะคะ
บ่ายสอง
ยัง
สองกว่าๆนะคะ
กินไหม ยังนะฮะ
สองบ่ายสอง49แล้วนะคะ
ยังเนาะ โอเคถ้าพี่มนาดีขึ้นเราก็ดีใจนะคะเนาะเ
ครับผมนะฮะ
ครับ
พราะฉะนั้นก็เดี๋ยวให้พี่มนาพักผ่อนดีกว่างั้นเนาะ
คุณธนัชชาส่งสติกเกอร์สู้ๆมาขอบคุณมากนะคะ
ก็เอาพักผ่อนต่อพี่เมื่อกี้นอนข้างนอกแล้วมันหนาวใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยม
ใช่พี่
นอนแค่แล้วปวดหลัง
โอ
อื
นอนแค่เรา
้
ม
ปวดหลัง
ใช่ใช่มันไม่มีอะไรรอง
ฮะยิ่ง
มันแข็ง
ไง
แล้วพี่
ปวดหนักกว่าเดิมอีก
ใครพยุงพี่เข้ามานะ
นี่นะคะ
พอดีบ่าวหอมพยุงเข้ามา
อ๋
อ๋อ
บ่าวหอมผ่านมาพอดี
อนี่ โอ
ก็เลย้ให้บ่าวหอมช่วย
ดีดีดีเนาะ
ดีครับผม
โอเคถ้าพี่มนาแบบดีขึ้นแล้วเราก็ดีใจเนาะก็เข้ามาด้านในนะคะเนาะ
อยู่ตรงนี้เอง สวัสดีจ้าพี่
นี่นะคะ
สวัสดีครับ
เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันแบบนี้แหละนะคะ FC เนาะมาเป็นกำลังใจให้พี่มนานี่นะคะ
ปวดหลังที่เก่าแล้วตอนนี้ก็ได้
FC มาฟ้องว่าพี่ไปยก
นี่นะคะ